ดูหน้าดิฉันไว้ ดิฉันไม่ชอบการรัฐประหาร คนไทยมีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรี เรามารอดูกันว่า ถ้าคนคนนี้ได้เป็นนายก คนไทยจะมีกินมีใช้หรือเปล่า คำพูดของนักการเมืองบางคนนะครับ ท่านอย่าไปเชื่อถือ เวลาหาเสียงแม่งพูดอย่างมันบอกว่ามาจับมือคนนู้นมาจับมือคนนี้ แต่พอเข้ามาบริหารพูดไงป่ะ เราต้องจับมือ กับพรรคนู้นพรรคนี้ ไม่อย่างนั้นประเทศไปต่อไม่ได้ก็ไอตอนหาเสียงมึงทำไมไม่พูดไปแล้วเราต้องจับมือกับเขา ถ้าไม่จับประเทศไปต่อไม่ได้ ไม่แหกตาหลอกลวงประชาชนเพื่ออะไร ทุกคนและที่เข้าไปเล่นนักการเมืองบางคนนะครับ จะมองประชาชนในโง่หลอกง่าย แต่แต่จริงๆไม่ใช่ประชาชนเนี่ย เขาเชื่อคำพูดของคนที่มีการศึกษา คนที่มีฐานะ คนที่เป็นนักการเมือง แต่เขาไม่นึกว่าจะทำกับเขาแบบนี้ มันก็เลยเป็นอุทาหรณ์สอนใจประชาชนว่า ต่อไปกูจะไม่เชื่อพวกมึงอีกแล้ว มึงพูดหาอะไรมากูฟังหมดแต่กูไม่เชื่อ มึงให้ตังกูกา มึงไม่ให้ตังกูไม่กา มันก็ต้องอย่างนี้ เพราะว่านักการเมืองไปสร้างปมด้อยให้เขาก่อน ไปสร้างวาทกรรมให้เขาก่อน ไปทำให้เขาเจ็บให้เขาจำ เหมือนไอ้หมอชลน่านมันบอกว่าเป็นเทคนิคแค่การหาเสียง และบางพรรคพูดแล้วทำไม่ได้ นโยบายแต่ละพรรคผมถามจริงๆเหอะไอ้พวกกกตมันปล่อยออกมาได้ไง อย่างเช่นอย่างไหนที่ทำไม่ได้เนี่ย ปล่อยให้หาเสียงได้ยังไง คุณบอกเองไม่ใช่เหรอห้ามนำข้อมูลอันเป็นเท็จลงสู่ระบบคอมพิวเตอร์หรืออินเทอร์เน็ตต่างๆ แต่ที่พูดมาทำไม่ได้เนี่ยถือว่าโกหก มันต้องยุบพรรคและยุบกกต ไม่งั้นงามแงะถึงกระบวไม่สึก โอ้โห หลอกลวงประชาชน